สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามแล้วก็ท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนใบบิด
เปลี่ยนใบบิด
ใช่ เปลี่ยนใบบิดเป็นไม้อีโบนี่นะครับ วิธีเปลี่ยนนะครับ จะมีแหวนรองอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับ ต้องแกะออกด้วย
มันก็อยู่ตรงนี้อยาก อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ยังไง เลย
ใส่ใบใหม่เข้าไปแล้วก็ขันน็อต ตามปกติได้เลย
ไปแล้ว เขียว